ไม่ว่า
ว้าววันนี้เรา
เป็นยำมือคนจะใจบ่ติดบ่มีเรื่อง
น้องใส่เสื้ออะไรคะเนี่ยวัยรุ่นอะไรคะ
รุ่นบูไล
อ๋อไปวัยรุ่นดูไป น้องพูดไม่ชัดเหรอคะ
ไม่ได้มาเฉียว
มันออกตรงไหน
ว่าปึ้ง
ฟันก็ไม่ได้
ไม่แล้ว
ได้ไม่
โอเค เอากาแฟไปส่งคุณยาย ตอนนี้ทั้งขายของทั้งเล่น ใช่ไหมคะ
เที่ยงวันนี้เที่ยงแล้วก็บ่ายแล้วก็เงียบวันนี้ก็ถาเขาเลิกเรียน ในมอจะมีตัว บาท
แผงละยี่สิบ
อย่างละยี่สิบ
เมื่อคืนนี้นะ อุ้ยเสื้อชมพูอย่าเพิ่งกด
ร้านนี้สิไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
เอ โอ ซี เอ โอ
อันนี้เรากำลังนี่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 
ร้านอันนี้น่าจะมีหรอก
อันนี้ก็ เมื่อคืนดูสิ น้องทำอะไรเนี่ย
มาได้ตอนนี้มันสินะ
น้องทำอะไร
มาปักกับปีโป้
น้องเต้นเหรอ พูด
โอเอซิ
โอ้โห โอ้โห พ่อพ่อชอบเต้นเพลงนี้มากเลย อะไรนะ ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๊าบเหรอ เสื้อตัวนี้ก็ใส่ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย จนรัดพุงหมดแล้ว ใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยตัวสีชมพูเนี่ย วันนี้มาเรามาในตรีมสีชมพู
เสื้อดูไป
พ่อแม่ไปไหนกับพ่อ
ไม่ไม่บอกว่าไม่อยู่ค่ะ แล้วก็พูดอะไรเรื่อยเปื่อยก็ไม่รู้ พากันเล่น
แม่ ไม่โอ๊ย
แล้วเอเราก็มาหน้าบ้านแม่จ๋าใช่ไหมที่ว่า น้องบอกว่าอะไรนะพี่พึ่งพี่พึ่งรถ รถมาใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราก็เล่นเสร็จใช่ไหมเราก็มาบ้านแม่จ๋าใช่ไหม ใช่ไหมคะ อย่าไปเล่น เนี่ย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 
จะต้มน้องจะจังมองเนี่ย
ดูดิดูอ้วนอ้วน
ต้มน้องจะจังมอง
เนี่ยดู ใครหนีมาวิ่งเล่นตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนั่นนั่น วิ่งไปวิ่งมา บอกว่าพี่พึ่งพี่พึ่งรถมา นะคะนั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้โหโอ้โห ผมยาวนึกว่าจะตุบเลยอ่ะอืมจบแล้ว